สบการณ์เดิม ของเด็กๆ เกี่ยวกับโคมไฟ
เกี่ยวกับโคมไฟ
อ่า
เฟสครับ
เฟสครับเฟสบอกว่าโคมไฟที่มีแสงสว่างต่อไป
ได้
สกายบอกว่า ลำโพงที่มีโคมไฟ เด็กๆเด็กๆพูดสิลูก
ลำโพงที่มีโคมไฟ
เดี๋ยวคุณครูขอวนไปหาเฟสนิดนึงเฟสบอกว่าโคมไฟที่มีแสงสว่าง
ที่มีแสงสว่าง
ต่อไป ใครลูก ไอติมครับไอติมพูดก่อนไอติมครับ ติมครับน้องน้อยติมพูดว่าโคมไฟรูปบ้านไม้
โคมไฟรูปบ้านไม้
พี่ๆพูดด้วยนะ ต่อไป เพชรโตบอกว่าโคมไฟที่เป็นลำโพง
โคมไฟที่เป็นลำโพง
ต่อไป
น็อตครับ
น็อตบอกว่าโคมไฟที่เป็นลำโพง
โคมไฟที่เป็นลำโพง
ต่อไป เดี๋ยวให้ธันวาเป็นติวเตอร์ติวเตอร์ครับ ติวเตอร์ครับติวเตอร์บอกว่าโคมไฟที่เป็นลำโพง
โคมไฟที่เป็นลำโพง
ครับพี่รวิทย์นั่งลงก่อนลูกนั่งลง เก็บของซะแล้วก็มานั่งนะลูกนะครับไปนั่งลูกเก่งมากครับต่อไป ใครลูก
ดีมครับ
ดีมบอกว่าโคมไฟทีวีแมน เด็กๆพูดออกเสียงด้วยนะต่อไป ธันวาบอกว่า โคมไฟในเกมไมน์คราฟ
โคมไฟในเกมไมน์คราฟ
อ๋อ